โอ้ คือสายคักแท้ โอ้ มันบ่ได้ไปฝั่งเดียวเด้ มันสายเด้ รอลุ้นเบิ่งว่าสิรอดบ่คืนนี่ อาการนี่ โอ้ย เสียดายเนาะ ไฟดับเนาะ เลยบ่เห็นอาการเนาะ นี่ แต่เอียงไปอยู่นี่ เอียงอยู่ รอลุ้นเลยว่าสิรอดบ่ <laughs> ว่าวไหม ปล่อยขึ้นก็ขึ้นเอาโลดเนาะ หาขัวมันนี่ เห็นบ่ พุ่น
แล่นหาลมมาหันลงมา ลม ลมเบิด ลมมันบ่เสมอไหม ลมมันมา